ต้องขอบคุณ นะฮะคุณ คุณออดนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของเพจ รักดอนเจดีย์นะครับ ใช้เทคโนโลยีเป็นสำคัญนะครับเพราะเด็กหายเราตามผู้ปกครองครับ ตามผู้ปกครองในงานไม่ได้ครับเราตามผู้ปกครองไปอยู่ที่บ้าน นะ อันเป็นแม่จ้านะฉันไม่ได้ไปหรอกฉันอยู่ที่บ้าน นะครับเขาไปกับคุณพ่อเอาเดี๋ยวฉันโทรบอกคุณพ่อสักพักคุณพ่อก็มา นี่แหละครับเราใช้เทคโนโลยีให้ให้เป็นประโยชน์นะครับทางที่ดีก็เขียนชื่อ นะครับเบอร์โทรศัพท์สำคัญที่สุด นะครับชื่อบางทีก็เดินจับมือกันไปจับไปจับมาเอาไปจับลูกคนอื่นแล้ว นะครับปีก่อนนะมี ผู้สูงอายุนะครับสวหลงเหมือนกันนะฮะสวก็หลงได้ นะฮะไม่เป็นไรครับเรามีฝ่ายประชาสัมพันธ์มีกองบริการมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวกนะครับปรากฏว่าบางทีก็ต้องมานั่งปลอมกัน นะครับก็เห็นใจครับก็ไม่แน่ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ นะครับอาจจะพลัดหลงกันนะครับหรืออีกส่วนหนึ่งก็คือนะครับดูแลทรัพย์สินด้วยนะครับทรัพย์สินของท่านที่ติดตัวมานะครับนะอาจจะเป็นแก้วแหวนเงินทองกระเป๋าสตุ้งสตางค์นะครับอาจจะหล่นเองนะครับหรือว่าจะ ถูกฉกชิงวิ่งราวได้ นะครับก็ระมัดระวังนะครับก็ขอชื่นชมอีกเมื่อวานนะครับเมื่อวานเมื่อวันก่อนนะครับก็มีเจ้าของร้านที่ต้องต้องโฆษณาให้หน่อยนะครับทำดีนะครับร้าน ไส้กรอกอีสานนะครับ ปรากฏว่าลูกค้ามาซื้อไส้กรอกแล้ว ลืมโทรศัพท์ไว้ในร้าน นะครับลูกชายก็วิ่งเอามาส่งนะครับก็ประกาศนะครับให้ ว่าของใครนะครับแล้วก็มีผู้มารับไปแล้วนะน่าชื่นชมครับสำหรับเด็กชายคนนี้ที่เสียสละเรียนที่โรงเรียนวัดสวนแตงนะครับแสดงความยินดีไปกับคุณพ่อคุณแม่ครับที่มีลูกประพฤติดีประพฤติชอบ ขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับที่อบรมสั่งสอน นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีคนดีเยอะๆครับสังคมเราก็น่าอยู่ นะเพราะฉะนั้นแต่อย่างทางที่ดีที่สุดเราก็ดูแลตัวเองนะครับโดยเฉพาะในส่วนของโทรศัพท์เนี่ยหลายท่าน นิยมกันนะครับมันเป็นความเท่ใส่กระเป๋าหลัง ใส่เข้าไปครึ่งหนึ่ง นะครับอีกครึ่งหนึ่งโผล่มาเดินไปเดินมาถือไปถือมาหลุดหล่นได้นะครับหรืออาจจะ มิจฉาชีพล้วงควักกระเป๋าฉกชิงวิ่งราวได้นะครับเพราะนั้นก็ก็ระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ท่านมาเที่ยวงานแล้วนะครับให้ ถูกใจนะครับอิ่มท้อง ใจ นะอิ่มท้องอิ่มใจเลือกเอานะครับร้านค้านะครับ ร้านค้าที่มาจำหน่ายนะครับสังเกตดูนะครับค่อนข้างขายดี ขายดีนะครับคนมาเยอะแม่ค้าขายดีก็ มีกำลังใจนะครับแล้วก็สงวนไว้สำหรับบริเวณหน้ากำแพงนะฮะ นะครับที่มีรูปพระธาตุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่ พระบรมรูปของ น่าจะเป็นคุณหลวงพ่อง่วนนะครับพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง นะครับก็เป็นการ ประชาสัมพันธ์แลนด์มาร์คนะครับ ที่เกิดขึ้นในสุพรรณบุรีของเรานะครับเราชาวสุพรรณท่านใดยังไม่ได้มีโอกาสไป สักการะนะครับพระธาตุที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุบุรีก็ หาโอกาสไปนะครับแล้วก็ ในส่วนของ การแสดง นะฮะการแสดงนี่ นะฮะ มหรสพนะครับเราก็จะมีมหรสพคอนเสิร์ตให้ชมฟรีก็จะอยู่บริเวณแถวประตูทิศใต้ นะครับตรงนั้นก็จะเป็นโซนของเครื่องเล่นนะ นะฮะเป็นโซนของเครื่องเล่นนะครับแล้วก็มีคอนเสิร์ตให้ท่านได้ชมกันนะฮะ